สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผม วันนี้อยู่กับผม K.1440 นะครับ เรากลับมาอยู่กันในเกมที่มีชื่อว่า Soul eyes demon Clown horror นะครับผม ซึ่งในครั้งนี้ผมได้ซื้อผีตัวใหม่มานะครับ ไม่สิตัวตลกตัวใหม่ก็คือเจ้ามิสเตอร์คุณลุงบ้าหน้าตาเหมือนอ่าซอมบี้แฮ่ กับด่านสุสานนะครับ ที่ว่าในสุสานแห่งนี้ มีลมพัดหอนคือลมพัดแรงนะแล้วมีเสียงต้นไม้ลั่นเอียดอาร์ต แล้วมันเป็นเสียงที่น่ากลัวมาก สุสานนี้เต็มไปด้วยความลับ และทุกก้าวของเรานั้นอาจนำไปสู่สิ่งที่ไม่คาดคิดได้ ดังนั้นเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเริ่มกันเลยครับ เจ้ามิสเตอร์กับยุกิของเรานั่นเองนั่นเองนะครับ อ่ะ เริ่มเลย โอเคครับ ไปไปไป อ่า เฮ้ย ผมโหลดแล้วนะ โอเค เรามาอยู่กับสุสานนี้ เราต้องไปจากสุสานนี้ไปเก็บของขวัญเราออกไปกันเย่ เพื่ออะไรไม่รู้ ยุกิได้เดินไปยังสุสาน หล่อนได้พบกับเอิ่ม นี่มันอะไรกัน เจอแต่ป้ายหลุมศพเลยนี่ ช่างเป็นสุสานที่สะอาดเหลือเกิน ตรงไหนแถมหลังคาก็รั่วอีกต่างหากแม่ คนสร้างนี่สร้างได้น่าเกลียดจริงๆ เอางบประมาณไปทำอะไร เอ้ย มันเกี่ยวอะไรกับงบประมาณ งบประมาณที่ผมให้นี่เอาไปทำอะไร คนสร้างนี่เอาเงินไปทำอะไรนะ ทำไมไม่เอามาทำความสะอาดสุสานนี่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ผมติด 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 ผมติดคนโทรอะไรนั่น <coughs> เฮ้ย เฮ้ย ลุงซอมบี้ ลุงซอมบี้ ลุงจะเป็นซอมบี้ น่ากลัว น่ากลัว หัว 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 ตรงไหนอ่ะ ไม่เห็นน่ากลัวเลย อุ้ย เจอแล้ว อย่ารับติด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 มาตรงนี้ก่อนติดติดติด เว้ย เกือบ ผมสงสัยผมติดอะไร นี่ไงผมเข้าผมมักจะติดเจ้าเนี่ย เจ้าคานประตูเนี่ย อะไรยังไม่ไปอีกเหรอ เจ้าผีงี่เง่า งี่เง่าจริงๆ นี่ผมถามจริงๆนะเป็นผีแบบไหนแกงี่เง่าได้เช่นนี้เราเจ้าผีงี่เง่า ไปไกลๆ ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง ไปได้ บักนี่ แกนี่มันบ้าซะจริงๆ ไม่ปล่อยฉันไปเลยหรือเจ้าผีงี่เง่า ดูครับเจ้าผีงี่เง่าตัวนี้มันเดินแบบ จะล้อเลียนเราไปถึงไหนมันก็คงจะถามสาม สอง หนึ่ง ไปได้ โอ้ยนี่มันไม่ปล่อยผมเลยใช่ไหมอะผมไปเองก็ได้อะ ว่าเดินไปเองก็ได้ ไม่ปล่อยไม่อะไรเลยน่ารำคาญจริงๆ แทนที่จะกลัวมันรำคาญแล้วนะครับตอนนี้ ดูมันดู เดินไปแบบไม่ได้คิดอะไรอะ โอเคกะเวลาให้แล้วนะ ดูครับยังไม่หยุดนะยังไม่หยุดเจ้าผีงี่เง่านี่มันงี่เง่าได้อะไรเช่นนี้เจ้าผีงี่เง่า แกทำให้ฉันดูแย่ ดูเดินไปแล้ว รองเท้าก็ไม่ใส่ เป็นสุสานที่แบบเอ้ารูปปั้นแพะนี่แพะอะไรเออทรงแพะมันเหมือนสิงโตอะ น่องใหญ่ดีนะเจ้าแพะ เจ้าแพะงี่เง่า ทุกอย่างงี่เง่าหมดเลยเหรอ ตรงนี้มันมีอะไร ผมได้มาแล้วหกกล่องนะของขวัญผมจะเปลี่ยนลักษณะนะผมจะไม่เรียกว่าถุงเพราะมันเรียกว่าถุงไม่ได้นั่นเองมันคือกล่อง เขาให้เป็นกล่องมาอย่างชัดเจน ยังไปเรียกถุงอีกอะไรของผมเนี่ยฮะ แปลกดีจัง มันบ้ามากๆเลย บ้ามากๆที่ผมมาเดินหาของขวัญในสุสานแห่งนี้ แต่เราก็ต้องเดินเพราะมันคือหน้าที่ ของขวัญพวกนี้น่าจะขายได้ราคาดี ไป ดูนะครับเจ้าผีงี่เง่ามันจะมา นั่นใช่มันหรือไม่นั่นครับเจ้าผีงี่เง่า มันได้เดินไปแบบไม่มีสมอง ก็มันเป็นซอมบี้นั่นจะมีสมองได้เยี่ยงไรหรือ หันลิ้นชัดเหลือเกิน ไป ผมไม่ได้กลัวมันนะกากอยปกป้องข้าด้วยเจ้ากากอยโง่ ชอบติดแต่ราวประตูไม่ก็คานประตูนะ ยังจะมาเดินสองสามเก้าอีกพระพุทธรูป ไม่ได้อยู่ที่นี่แต่มีกากอยที่พร้อมจะกัดกินแก เจ้าผีโง่แกทำให้ฉันดูแย่ มีอะไรอีกไหม อ่ะนั่นไงครับนั่นไงนั่นไง เดินไปก็ได้นะไม่เห็นต้องใช้วิชามือยาวให้มันยุ่งยากเลย เจอผีทำอะไรเจอผีก็แค่หนีนะสิครับ วิธีปฏิบัติง่ายนิดเดียว เจอผี มันไม่ได้อยู่ตรงนี้นะผมคิดว่าใช่ไม่ได้อยู่ ตัวรูปปั้นแพะงี่เง่า แพะไม่แพะบอกว่ามันผิดอะไรมันไม่ได้งี่เง่า ผมต่างหากที่งี่เง่าไปเองใช่ซะที่ไหน ผมไม่ได้ทำอะไรผิดนะอย่าว่ากันนะเจ้าแพะ เจ้ารูปปั้นแพะ ฮัลโหล โอเคนี่ผมใช้เวลาไปสักพักหนึ่งแล้วนะ มันเดิน ผมจะเรียกอะไรดีนี่ธาตุใส่กระดูกหรือเปล่าเนี่ย ธาตุใส่อัฐิเอ้ย ถูกแล้ว มันดูคล้ายๆธาตุแต่เปิดโลงศพได้หรือไม่นี่คือโลงศพที่มีรูปร่างของ หนวด น่าจะเป็นโลงศพของมันแน่นอนครับทรงหนวดหนวดตาสองดวง ทุกคนเห็นเป็นอะไรเนี่ยทุกคนเห็นเป็นอะไรก็คอมเมนต์บอกได้นะครับคือผมเห็นเป็นหนวด หน้าตาอย่างกับลุงกันเลย อายทำไมต้องมาตรงนี้อีกเนี่ยเจ้าผีบ้า ผีไม่มีโลงซะจริงนะแกนี่สมองก็ไม่มี ถ้าเป็นผีมันก็น่าจะโกรธอยู่แล้วไม่ไปว่ามันไม่มีสมอง ผมไม่มีสมองเพราะว่าผมเป็นผี ไปตรงนี้ซะเพื่อความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สิน ดูสิของขวัญอันที่สิบสี่ ไปตรงนี้ได้สัญลักษณ์ดวงตาตัวตลกมาหนึ่งอันแล้วก็เดิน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 ไปตรงนี้นะครับแล้วก็เราก็จะเห็น สัญลักษณ์ลูกตา ใช่ซะที่ไหนเรา เฮ้ยนี่เราอยู่คนละเกมนะมันเป็นหน้าตัวตลก ใช่ครับมันคือหน้าตัวตลกเอาไว้ดูการเดินทางของตัวตลก อ่าผมได้แล้วสิบเจ็ดกล่อง เจ้าตัวตลก มันก็ยังวนเวียนอยู่ชั้นสาม ผมเรียกชั้นสามเนี่ยนะมันคือ สุสานที่มันสร้างอยู่บนเนินนะ โอ้เดี๋ยวตรงนี้มันดูคุ้นๆจัง ใช่หรือไม่ อ่าไม่ใช่ อ่าใช่แล้วนะครับใช่แล้วมันไปแล้วมันไปแล้ว คือผมก็รู้นะว่ามันเป็นแบบนี้แต่ดีแล้วที่มันไม่ติดนะครับมันเป็นแบบเหมือนจะติดมากเลย ว้าย เจ้าแบนชีงี่เง่า นี่ผมเจอแบนชีผมยังตกใจอยู่หรือ สงสัยมันก็เกินไปแหละครับสุสานมีแบนชีเออมันก็เป็นเรื่องธรรมดาแหละครับการเจอผีเนี่ย ถ้าผมเจอผีผมจะทำไงชั้นสามอาจจะไม่มีทางไปต่อ แต่ผมเชื่อว่าทางไปต่ออยู่ไม่เคยไกลจากเราเสมอ เราจะขึ้นไปบนเขากัน มันตั้งอยู่บนเขานะครับที่นี่เนี่ยดูดูแล้วภูมิประเทศแบบเดียวกับเขาเลยเป็นภูเขาสูง เขาคิดยังไงเอาสุสานมาสร้างที่นี่เนี่ย มันก็ดูเป็นคุกที่ที่ไม่มีคนนะครับ ผมขอสวดพิธีไบเบิลซะที่ไหนเหรอผมเป็นบาทหลวง ผมไม่ใช่บาทหลวงสิผมจะว่าตัวเองเป็นบาทหลวงไม่ได้เออมันอยู่แถวๆรูปปั้นกากอย ผมจะขอสวดบูชาโยหมูก็ดีเป่าไฟ เป่าไม่ได้เลยครับ ไฟนี่ดูอบอุ่นดีจัง มันไปตรงไหนครับมันไปตรงนั้นมันกำลังขึ้นมา ผมวาร์ปไปเลยดีกว่า เอ่อกากอยใช่ไหม อ่าใช่ครับแถวๆรูปปั้นกากอยตรงตรงต้นไม้แบบนี้มันดูคุ้นเหลือเกิน วิ่งไปเลยดีกว่านะหก ห้าทันอยู่แล้วครับทันอยู่ทันอยู่ และแล้วเราก็ผ่านเจ้าตัวตลกได้หยุดนิ่งแล้วก็สิ้นฤทธิ์ไปในที่สุด เนื้อเรื่อง ก็เหมือนเดิมนะครับเหมือนเดิมจริงๆนะ โอเคครับ เรามาดูฉากตัวตลกแบบ jump scare ดีกว่า มาดูฉากลุงแก ฉากตกใจของลุงแกกัน เดินตามหาลุงก่อนครับ ตามหาลุงก่อนตอนนี้ว่าผีอยู่ไหน ผมต้องเดินตามหาผีอีกนะ คือมันก็อ่าเดี๋ยวผมเจอแล้ว เอ้ามันอยู่ตรงนี้เองเหรอ โอ้น่ากลัวอยู่นะหน้าตามัน แต่เสียงหัวเราะดูบ้าจริงๆนะครับ ซึ่งนั่นก็เป็นเกือบทั้งหมดของผีนะครับ ของเจ้าลุงมิสเตอร์เนาะ แต่ยังไงก็คลิปนี้ผมก็ขอพอเพียงเท่านี้ก่อนละกันนะครับผม ส่วนคลิปต่อไปจะเป็นอะไรไปนั้นก็ฝากกดไลค์ กดแชร์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปด้วยนะครับผม และที่สำคัญนะครับ ถ้ากดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับผม อยากให้ผมเล่นเกมไหนด่านไหนกับผีตัวไหนก็คอมเมนต์บอกได้นะครับ ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณครับ บ๊ายบายครับผม เย้